ถูกผูกด้วยคาถาอาคม เป็นคาถาผูกจิต ของห้า มีครั้งหนึ่ง แม่ชี เพ็ญศรีจิตตโคตร ได้ถูกคำสั่งจากพระอินทร์ ให้ไปธุดงค์ทั่วประเทศ ตอนนั้นแม่ชีเพ็ญศรี จิตตโคตร หาเพื่อนไปไม่ได้ สมัยนั้นน่ะเป็นคนเกือบมีเงิน จะจ้าง
จ้างคนไปด้วย
คนไปด้วยให้เดือนละ 6,000 สมัยนั้นเดือนละ 6,000 ก็ พอกับค่าแรง แต่ไม่มีใครไป เพราะในการไปของแม่ชีนั้นต้องไป3 เดือนถึง4 เดือน ทั่วประเทศ จึงไม่มีใครไปด้วย ไม่มีใครที่จะพร้อมที่จะสละครอบครัวไปได้ จึง อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ขอให้หาคนไปด้วย ก็เลยได้ ผู้หญิง2 คนคนหนึ่งเป็นทอมคนหนึ่ง เป็นคนธรรมดาผู้หญิง บวชชีไปบวชอยู่ที่ ปีเมื่อปีนั้นปีพ.ศ. 2554 หลังจากเขื่อนแตก ไปบวช ตอนน้ำท่วมกรุงเทพ บวชอยู่ที่วัดเปาโลหิต เจ้าอาวาสวัดเปาโลหิตบวชให้ในโบสถ์บวชแม่ชี คนที่ติดตาม <coughs> อันนี้พูดถึงว่าตอนไปเจอผี ไปถึงจังหวัด พูดเอากลางเหตุไม่ได้เอาปลายเหตุไม่ได้เอาต้นเหตุ ไปถึงจังหวัดยโสธร พระอาทิตย์จะตกดินใกล้จะตกดินแล้ว 5 โมงเย็นแล้ว แม่ชีได้ไปวัดแวะได้ไปแวะวัดวัดหนึ่ง เจ้าอาวาสบอกว่า ให้ไปพักอยู่ที่ศาลาเก่า ศาลาแห่งนั้นเป็นศาลาที่เก่าแก่ พื้น อยู่เกือบติดพื้นดิน จึงพากันไปพัก3 คนอยู่ในเต็นท์เดียวกันเพราะกลัวผี เต็นท์หลังใหญ่ อยู่ในเต็นท์เดียวกัน เมื่อ ไปตรงนั้นก็เลยคุยกันว่าพวกเรามีคนกลัวผีจะทำอย่างไรดีในคำสั่งที่พระอินทร์สั่งนั้นก็คือ ห้ามไม่ให้ พักตามบ้านคน เราไม่มีผู้ชาย เรามีแต่ผู้หญิง3 คนที่ดูสิ เมื่อไปตรงศาลาก็ไปนั่งสวดคัมภีร์ตรงหน้าพระประธาน เป็นศาลาเก่ามีต้นตาลต้นหนึ่งขึ้นอยู่ริมศาลา ทั้งที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน เราก้มสวดคัมภีร์กันคัมภีร์ที่เราสวดนี่แหละ เสียงหน้าต่างทุกบาน ตี กระทบเหมือนกับลมแรง แต่มองออกข้างนอก เหมือนหน้าต่างทุกบานปิด และมันเป็นอะไรทำไมมันกระทบอย่างนี้ตอนนั้นแม่ชีไม่รู้ว่าผีหลอก แต่พอมา คือเป็นอย่างนี้จนสวดคัมภีร์เสร็จ สวด7คัมภีร์กับ7ตำนาน แล้วก็แผ่เมตตานี่นะ ตอนที่เราทำกองบุญนั่นแหละเราสวดนั่นแหละ แต่ก่อนยังไม่ออกคำสั่งให้สวดธรรมจักรกับ ยอดพระกัน พอตกกลางคืนมา กางเต็นท์3คนอยู่เต็นท์เดียวกัน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนั่งกรรมฐาน นั่งอยู่ในเต็นท์ มีวิญญาณ ผู้ชาย4คน ถือไม้พายเรือ มาจะตีแม่ชีที่ไปกางเต็นท์ขวางทางเดินของเขาซึ่งเรานึกไม่ถึงว่าศาลาเก่านี้จะมีผีดุขนาดนั้น ตอนนั้นไม่รู้จักผี พอแล้วก็เห็นภาพที่เห็นนั้นเห็น ผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าที่ตรงนั้นบอกว่าอย่าแตะต้อง ผู้ทรงศีล3ท่านนี้ ขอท่านพักพิงแค่ข้ามคืน พวกท่านจงอยู่ในความสงบ ในมือถือไม้พายเรือ และแม่ชีก็ นึกไม่ถึงว่า ไอ้เรือล้างอ่ะที่มันตั้งอยู่นั้นจะมีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้น และแม่ชีก็นั่งกรรมฐานไปก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่ง อยู่หัวเรือ เขาก็มองลงมาที่เต็นท์พวกเราหัวเรือเขาตั้งไว้สูงนะ เขาก็มองลงมาที่เต็นท์พวกเรา แม่ชียังคิดว่าผีอะไรก็ไม่รู้ไปนั่งอยู่สูงอ่ะเนี่ย แต่ที่ไหนได้พอตอนเช้าเราไม่ได้สังเกตว่าเป็นหัวเรือ หญิงผู้นั้นพูดว่า พรุ่งนี้ขอเราไปด้วยจงพาเราไปส่ง ที่ที่เราจากมา เราทนทุกข์ทรมานมานานแสนนานก็เลยถามว่า ไปส่งที่ไหน วิญญาณหญิงผู้นั้นตอบว่า ไปส่งเราที่ ถ้ำผาหลวง ที่ถ้ำผาหลวงด้วย อยู่ที่อำเภอโขงเจียม พูดแค่นี้ และแม่ชีก็ไม่เคยรู้ว่ามันไปจากที่นี่ไกลเท่าไหร่ เหตุใดทำไมถึงไม่กลับ แล้วมาอยู่นี้ทำไม ถึงจากบ้านมา อันนี้แม่ชีโต้ตอบกับผี วิญญาณดวงนั้นตอบว่า เจ้าอาวาส วัดเก่า เจ้าอาวาสองค์ก่อน พาเรามา พร้อมกับผีพาย ผีพายผู้ชายสี่คนนั่นคือผีพายผู้พายเรือ เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่สามารถจะกลับเองได้ เพราะโดนตาข่ายอาคมผูก ไว้กับหัวเรือ นี่คือแม่ย่านางของเรือคือไม้ตะเคียน เจ้าอาวาสองค์ก่อนเมื่อ100 กว่าปี ทีนี้แม่ชีก็เลยคิดว่าเราจะไปทางไหนดี อำเภอโขงเจียมอยู่ที่ไหน ถามชาวบ้าน พอตอนเช้ามา อ้าว พอลุกขึ้นมา ที่ไหนได้ อันนั้นคือเรือ แล้วมีไม้พาย ไม้พายนั่นก็คือผีพาย แล้วก็เลยกำหนดจิตบอกเขา จุดธูปบอกเขา ว่าเราจะพาไปที่อำเภอโขงเจียม จงพาเราไปให้ถูกเส้นทางนั้น ก็ไป กัน ภาพนั้นขึ้น เขาพักอยู่ที่ไหน เขาให้เห็นภาพว่าเขากำลังยืนกวาดวัดอยู่ บันได ให้เห็นตรงบันได นี่คือถ้ำผาหลวง ทีนี้แม่ชีก็พอเช้าขึ้นมาแม่ชีก็ โขงเจียมมันอยู่ที่จังหวัดอุบล จึงได้พากันนั่งรถจากยโสธรย้อนไปจังหวัดอุบลไปที่บขส.เพราะความไม่รู้ไปทางลัด ก็เลยไปถามที่บขส.ว่า ไปที่อำเภอโขงเจียม รถก็วิ่งไป พอไปอำเภอโขงเจียม ยังไม่ถึงอำเภอโขงเจียม จะมืดแล้ว คือในที่ไปไม่ใช่ว่าไปแต่เช้านะ คือเราจะแวะ สวดคัมภีร์ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พอตกบ่ายแล้วจะต้องไปถึงอำเภอโขงเจียม ก็ขึ้นรถตอนบ่าย ใกล้จะถึง อำเภอโขงเจียม ตอนนั้นมีป่า แล้วคนขับรถถามว่า มืดแล้วนะแม่ชีหน้าหนาว มืดแล้วนะแม่ชี แม่ชีจะไปวัดไหน อันนี้คนเก่าๆฟังจนขึ้นสนิมแล้ว แม่ชีจะไปวัดไหน ก็เลยบอกเขาบอกว่าไปวัดถ้ำผาหลวง ไปวัดถ้ำผาหลวง ทาง คนในรถนั้นตอบว่า วัดถ้ำผาหลวงไม่มีและไม่เคยได้ยิน อยู่ตรงไหน คนขับรถนี่จะไปส่งให้ถึงที่เพราะมืดแล้วมันอันตรายเพราะเราเป็นผู้หญิง แล้วแม่ชีก็เลยตอบว่า มันก็อยู่อำเภอโขงเจียมนี่แหละเขาบอกไม่มีไม่แล้วไม่เคยได้ยินถ้ำผาหลวง เขาก็เลยบอกว่าแม่ชีโทรศัพท์ กลับไปถามผู้ที่บอกมา ว่าวัดถ้ำผาหลวงนั้นอยู่อาณาเขตไหนเขาจะไปส่งให้ถึงที่ แม่ชีก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไงก็เลย เขาขยันขยอถาม ก็เลยบอกเขาอันนั้นคนเกือบเต็มคันรถนะ ก็เลยบอกเขาบอกว่า มาส่งผีมา ผีในเรืออยู่ที่ยโสธร ให้เรามาส่งที่ ถ้ำผาหลวง ที่อำเภอโขงเจียมเราจึงไม่รู้จักถ้ำผาหลวงนั้นอยู่ที่ไหน แค่นั้นแหละ รถทั้งคันเงียบหมด ไม่มีใครถามต่อไม่มีใครพูดอะไรทั้งสิ้น แค่เอารถไปจอดอยู่ข้างทางแล้วบอกว่าแม่ชีที่มองเห็นไฟลิบๆนั่นนะวัดนะ เป็นสถานปฏิบัติธรรม แม่ชีจงเดินตรงไปนี้เถิด ไปขอนอนกับพระสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยตามหาต่อไปปล่อยแม่ชีทิ้งกลางป่า แม่ชีไป3 คนก็เลยบอกผีบอกว่าจะพาเราไปหาที่พักให้ได้ ก็เลยฉายไฟเดินไปไปถึงเสียงดวงไป ไปตะโกนพระตะโกนมาถามก่อนว่า นั่นใคร มาจากไหนกันก็เลยบอก เราเป็นแม่ชีเรามาธุดงค์ แล้วเรา มาธุดงค์แล้วก็วัดเอา มาถามมาหาวัดวัดเขาบอกนะวัดในเมืองปิดประตูแล้วเราไม่มีที่นอน คนขับรถเอาเรามาปล่อย ข้างทางแล้วบอกให้ตามแสงไฟนี่มา พระบอกว่าอาตมาก็ธุดงค์มาเหมือนกัน พอดีมาพัก สำนักสงฆ์แห่งนี้ แล้วไม่มีที่นอนพระก็เลยบอกว่ามีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งพระก็เลยบอกว่า มันจะน่าเกลียดนะแม่ชีมาพักกับพระ บอกไม่น่าเกลียดหรอกเพราะมืดแล้วเราไม่มีที่นอนต่างคนต่างอยู่พระก็เลยบอกว่าอาตมาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแม่ชีอยู่ฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน อาตมาจะเป็นยามให้แบบนี้พวกแม่ชีก็เลยกางเต็นท์นอนกันเต็นท์เดียว3 คนนั่นแหละกลัวผีก็กลัวกลัวผีมาตาม แล้วก็พอตอนเช้ามาเดินไปตามหา ตำรวจพาไป วัดถ้ำผาหลวงไม่มีใครรู้จัก เขาบอก มีแต่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ มีแต่วัด คูหาสวรรค์ ก็เลยบอกว่างั้นก็ไปที่คูหาสวรรค์แล้วกันเผื่อเจอถ้ำผาหลวงมาเนี่ย พอไปถึงที่ไหนได้อนิจจาพี่น้องเอ๋ยมีแต่ต้นตะเคียนต้นตะเคียนนี่คือมีตอตะเคียนนะ ตอตะเคียนน่ะอายุเป็น ร้อยเป็นพันๆปี เยอะมากและเยอะมากลานวัดเขากว้างนะแต่มีแต่ตอตะเคียน และแม่ชีก็เดินเข้าไป พอไปจ้าเอ๋บันไดที่ลงไปเท่านั้นน่ะจ้าเอ๋ตกใจเกิดกลัวผีขึ้นมามันจริง ภาพที่เห็นนั้นคือภาพที่เราเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยืนกวาดอยู่ ก็เลยคุยกันว่าที่นี่ใช่แล้ว ลงไปจ้าเอ๋ตะลึงอีกอะไรรู้ไหมงง นั่นคือวัดถ้ำผาหลวง เปลี่ยนมาเป็นวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่คำคณิงคือเจ้าอาวาส องค์ก่อนเมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งถูกดวงจิตวิญญาณแม่ตะเคียน เอานางตะเคียนต้นตะเคียนมาทำเรือล่องเรือไปตามน้ำแล้วก็เรือนี้ได้ไปขึ้นอยู่ที่จังหวัดยโสธร อยู่ในเมืองยโสธรนั้นพร้อมกับไม้ตะเคียนนั่นก็คือทำเป็นไม้พายเรือ ผีพาย พวกผีพายพวกวิญญาณเหล่านั้นก็เลยขอบคุณ ผีเวลาวิญญาณเวลาเขาจะหลุดพ้นจากการที่เราปลดปล่อยเขาให้หลุดพ้นนั้น คือที่เขาถูกผูกนี่คือผูกจิต เขาอยู่100 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสวยมาก เวลาจะไปเขาก็ให้โชค ทุกครั้ง ผีอกตนไหนช่างให้โชคให้หวย แต่อนิจจาหากแม่ชี ได้มาแล้วบอกไปแล้วไม่ออกเพราะมันออกจากปากแม่ชีแล้วมันก็เลยไม่ออก จะมีคำสั่งบอกว่าอย่า บอกเลขแก่ผู้ใด เพราะซื้อแล้วก็ไม่ถูก แม่ชีจึงไม่มีโชคทั้งที่ ตัวเองถ้าไม่มีคำสั่งจากพระอินทร์ก็ให้เหมือนกัน แต่ให้ไปแล้วไม่ถูกหรอกมีแต่เสียกับเสีย และไม่มีอะไรจะพูดให้ฟังก็เลยพูดเรื่องนี้เพราะวันนี้เป็นวันพระ แล้วก็ได้ยาไปคนละขวดโมทนาสาธุกับคุณติ๋มที่ส่งยาให้มาแจกคนละขวด จบ
สาธุ โมทนาสาธุ